ฝนตก บรรยากาศ กลางเดือนกันเออกันยาแล้วยัง อบอุ่นอยู่จ้ะ เช้าๆก็ไม่ได้หนาวมาก อืม อืม
Helemaal.
ฮะแด ทุกคน จะบอกอะไร คือ คือเราเห็นข้าวโพดมันถูกอะข้าวโพดแบบสดๆนะทุกคนนี่ ฝักใหญ่ๆอะ ปกติมันขายอะฝักละยี่สิบหรือไม่ก็ไม่ต่ำกว่าสิบสองหรือสิบห้าโครนอะ <laughs> เสร็จแล้วเนี่ยเราเห็นมันถูกเนาะ เราเลยซื้อมาสิบเพราะว่าเออ สิบฝักหกสิบโครเออสิบ สิบฝักหกสิบโครนถูกแล้วเออพูดถูกแล้ว ก็เลยซื้อมาสิบฝัก ทีนี้เด้อหิ้วกลับบ้านเด้อทีนี้เด้อ ปวดไหล่ไหมอะ อย่างหนักทุกคน ดู เต็ม แต่แต่ข้าวโพด <laughs> คือเราชอบกินอะช่วงนี้ข้าวโพดมันหวานอะ คือต้มแบบใส่น้ำเปล่าเลยอะหวานมากอะ แล้วทีนี้เราชอบกินแบบสดๆเนาะ มันหากินยากอะทุกคนมันไม่ได้มีตามฤดูกาลโอ้มันไม่ได้มี เอ่อทุกฤดูกาล มันมีแค่ ช่วง summer มาถึงหน้า høst เนี่ยแหละ เออ เราก็เลยต้องซื้อนะทุกคน มันถูกด้วย เดี๋ยวจะให้ดูลูกฝักใหญ่ๆ ดูจะให้ดูฝักข้าวโพดนะ คือช่วงนี้ข้าวโพดมันหวานดู ฝักใหญ่มาก สอง เอามาครบสิบหรือเปล่า สาม โอเค อันนี้ห้า เออ สาม เอาหล่น สี่ เออห้าอยู่ครบอยู่ ครบสิบอยู่ทุกคน สิบฝักอะ นี่ ฝักใหญ่มาก แล้วถูกด้วยอะ ซื้อไม่ได้เนี่ยไม่ถึงสิบโครนอะ สิบฝักหกสิบโครน นี่จ้ะ คือไม่ได้ทำอะไรหรอก ขนมก็ไม่อยากได้ไอ้ สาคู แต่สาคูไม่มีเลยทุกคน สาคูไม่มีจะทำ เอ่อ ไอ้นี่ให้ ลูกกิน สาคูข้าวโพด แต่ก็จะเก็บไว้ เดี๋ยวจะทำ เดี๋ยวไปซื้อสาคูก่อน ก็ได้สิบฝัก จริงๆอยากได้เยอะกว่านี้ แต่หิ้วไม่ได้จ้ะ หิ้วแบบปวด เอ่อ ปวดบ่าเลยอะ ฝักใหญ่ๆจ้ะทุกคน จะทำก๋วยเตี๋ยวหมูแดงจ้ะ <laughs> วันนี้ หมักหมูแดงไว้เยอะเลย เพราะว่าหมูอ่ะ เอ่อ มันเหลือนะ เหลืออันเก่าในตู้เย็นไง ยังไม่อยากใส่ช่อง ช่องฟรีซก็เลยเอามาหมักด้วยกันเลย <laughs> ก็เลยได้เยอะหน่อย ก็จะทำก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมจ้ะ ค่ะ เดี๋ยวเอาไปใส่เตาอบจ้า ทำก๋วยเตี๋ยวก็เลย ถามแมทธิวว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวอะไร อยากกินก๋วยเตี๋ยวหมูแดงว่างั้น เออ พอดีเลยแม่ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวทำหมูแดง อืม ได้แล้วจ้าหมูแดง จะได้สองเมนูนะทุกคนก็คือ ข้าวหมูแดงก็จะห่อให้อเล็กพรุ่งนี้ กับพ่อ ส่วนวันนี้กินก็กินก๋วยเตี๋ยวกัน ห่อข้าวก็จะเป็นข้าวหมูแดง ทำน้ำจิ้มแค่ห่อเดียวก็พอ ดูซิว่าแม่ลืมเครื่องปรุงอะไรหรือเปล่า เหมือนวันนั้นน่ะลืมน้ำตาลนะ
น้ำปลา
อืม
Så, det är allt. Varsågod snygg.
แม่กลับ แม่ใช้หน่อย ไปใส่ละ แม่เอ้ย แมทลูก ฮัลโหล
Ja.
เอทำซอสเอหมูแดงให้แม่หน่อยหนึ่งห่อ เดี๋ยวทำให้พ่อกับเล็กห่อข้าว อันนี้
ข้าวหมูแดง
เออทำข้าวหมูแดงวันนี้เรากินก๋วยเตี๋ยวไง เราก็ทำห่อข้าวให้ครับแบบ เอาห่อเดียวครับ เออนั่นแหละ เอาใส่น้ำซอสนี่ด้วย
Mm. Bara vann eller?
บริวัตโนโซฮาซอส ทุกคนเห็นหรือเปล่า มันเห็นใช่ไหม เราไม่ได้เอ้กล้องมันสูงไปนิดนึงจ้ะ
Man ska ner eller?
เออคอมเซ อู้โซมีอะบาร์เอียน ลิตลิตทิน ลิตทิน โอเคใส่ซอสลงไป
Jag ska lägga den här först.
เดี๋ยวแม่จะเอาห่อข้าวให้หยองเขาเลย พ่อไม่มีกระปุกเหมือนเดิมก็ให้พ่อมา จัดการตัวเอง มาเนี่ย หมูแดงจ้าฉ่ำๆเลย
อืมเส้น
มันต้มเส้นน้อย
ต้มเส้นน้อย
อันนี้ผักโขมฝรั่งจ้า
โอ้ชอบจัง
ผักเอ็ดปวยเล้งจ้ะ
อันนี้ครับ
หมูแดงจ้า
อันนี้ใช้เยอะได้ใช้เลย Det smälter i magen. <laughs> โอ้ยเนาะ
ไม่หลายแท้
ใช่
โอเคไม่เอาแค่นี้แม่ เทลงไปเลย ต้องถือยังสี่จ้ะ ของเคียบ
น้ำส้ม น้ำส้ม น้ำตาล
วันนี้ไม่ลืมเนาะ
น้ำตาล เทียมเจียว ครับ อะไรอีกพริกไทย ผักชี ต้นหอมมีบอ
ต้นหอมบ่มี
บ่มีไม่เป็นไรผักชี พริกไทยพริกไทย แล้วก็
อืใส่บ่เนาะอืใส่แค่นี้เพราะว่ายาน้ำซุปมันเค็ม
น้ำปลา
เราเอาน้ำอบหมูแดงใส่ลงไปในน้ำซุปนะทุกคนเพราะว่ามันจะได้รสชาติที่แบบกลมกล่อมขึ้นจ้ะ
เครื่องแมทธิวทุกคน ใช่
ไปจ้ะทุกคน กินก๋วยเตี๋ยวหมูแดงกันอันนี้เป็น น้ำซอส ราดข้าวหมูแดงนะทำเสร็จเรียบร้อยห่อให้อเล็กเรียบร้อยเหลืออีพอเนาะจ้ะ อีพอก็จะมากินแล้วก็จะมาห่อเป็นข้าวหมูแดงเนาะกับข้าวโอเคทุกคนไป ร้อนไหม
ตั้งนี้ก่อน สวัสดีทุกคนสบายไหมผมสบายดีวันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวทุกคน
อืม เตี๋ยวอะไร
หมูแดง
อืม <laughs> กิน
เพราะว่าอะไรใส่
<laughs> ใครขอมา
แมทธิว โอเคชิมซุปก่อน
ชิมก่อน มันเป็นจะได้ไม่แซ่บคือเหมือนหันบอ
สุดยอดอือหือ
มันเป็นคำสุดยอดบอ
ชิมหมูแดงกับเส้นก่อน
นี่จ้ะจ้ะข้าวหมูแดงหยอง <laughs> ลืมใส่ตั้งฉ่ายของแม่ อ่ะขอชิมก่อน
ชิม
เสียบบ่
ใช่
มันใช่เลยเนาะแม่
อืม
แซ่บคือเหมือนนั่นเลยเนาะ
ใช่
ขอกินคำหนึ่ง
อืม
แมทธิวบอกว่าพักก่อนเพราะว่ามันร้อนมาก
อืม
กินไม่ได้ อืม อร่อยอ่ะ
อืม อืม
ขอกิน หมูแดงหน่อย อืม
อืม
นุ่มมาก
นุ่ม
อืม
อื้อหือ
เนาะแซ่บเนาะ
แซ่บ
ดูเด้อถ้าอันนี้หมูเป็นกิโลเด้อทางนั้นนะ
ขอเยอะ
ขอเยอะ <laughs> เมื่อวานก็ขอเยอะ
เมื่อวานกินอะไร เนี่ยไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกกะเพรา
อือหือ
อู้ใช่ สองวัน
แซ่บ
สองวันนี้มัน
มันอร่อย
ดีที่สุด
สองวันนี้อาหารอร่อยที่สุดเหรอ
อืม
เมื่อวานได้กะเพราหมูกรอบวันนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวหมูแดง <laughs> คัก
เป็นอะเป็นอันดับที่หนึ่งกับอันดับที่สอง
อันดับที่หนึ่งกับอันดับที่สอง
สองวันนี้
<laughs> ให้คะแนนด้วยเหรอ
เอ้า
โอ้ให้อันดับด้วยเหรอ
นี่เป็นอาหารไทยที่อันดับที่หนึ่ง
กับอันดับที่สอง
ใช่ กินกินได้สองวันแล้ว
<laughs> กินได้สองวันเลยอ่ะ <laughs>
ไม่ชูชอบอะไรอีกต้มข่าต้มยำ
เสียดายแมทธิวไม่ชอบข้าวโพด
ข้าวโพด
ข้าวโพดต้มแม่ซื้อมาตั้งสิบอ่ะ เขาไม่ชอบข้าวต้มเออเออข้าวโพดทุกคนแมทธิวไม่ค่อยชอบข้าวโพดเสร็จแล้วเนี่ยแม่กับอเล็กอ่ะ เป็นคนชอบข้าวโพดไม่ว่าข้าวโพดกระป๋องเวลาที่ไม่มีข้าวโพดเอ่อข้าวโพดเป็นข้าว fresh ข้าวโพดเนาะก็ กินข้าวโพดกระป๋องเนาะแม่กับอเล็กอ่ะ ใช่ไหมแมท
อืม
ถ้ามีข้าวโพดแบบสดๆมาเนี่ยก็ ซื้อมาสิบฝักอ่ะ หวานอร่อยมาก
อืม
หิ้วจนปวดอันเนี้ย มันมันฝักเท่าแขนแม่อะ คิดดูอ่ะใหญ่มาก
อืม
เออ ไม่ชอบนะตัวเองไม่ชอบ
กินไป
กินไป <laughs> บ่อิจฉาดอก อิเกชาลูไหนกินไป ค่ะเพิ่นบ่เพิ่น
อยู่กินหมูแดงก็ได้
เพิ่นบ่กินจ้ะเพิ่นบ่กินข้าวโพดจ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะห่อให้อเล็กไปกินที่มหาลัยด้วย ค่ะนี่
อือหือ
มันเป็นจะได
อร่อยมาก
มันบ่อยากสิเว้าเลยป่ะ
อยากชิมเอาหรอก แต่ว่าถ้าแม่ว่า แม่ทุกก็ต้องตอบกินไม่ได้
เหรอ
ใช่ โคตร
แมทธิวมีอาหารกินแบบหลากหลายนะทั้งอาหารฝรั่งทั้งอาหารไทยเนาะกินได้หลากหลาย ฝรั่งเขาก็กินแฮมเบอร์เกอร์กิน köttbullar กิน
กิน beef กิน kylling
กิน เออกินไก่กิน
กินทุกอย่างทุกคนกินทุกอย่าง
อืม <laughs>
แต่ไม่กินตับไม่ไม่กินหัวใจ
เออ ใช่พวกเครื่องในไงเขาเรียกว่าเครื่องในไก่หรืออะไรเงี้ยเขาไม่กินไงฝรั่งอะ
ตับกินกินกินไอ้บ้านเพื่อน
กินตับบ้านเพื่อน
อืมกินตับตับ
ตับอะไรอะ ตับไก่
ตับไก่ทอด
กับตับไก่ตับไก่ทอดอร่อยนะ
มันไม่อร่อย
เหรอ
มันรสชาติแปลก
มันรสชาติแปลกต้องกินของแม่สิอร่อย อันนี้แม่ปรุงแบบไทยๆอืมไม่กินยังไงก็ไม่กิน <laughs> อืม ค่ะจ้ะ บ่อยากสิผากเลยนี่มันแสบค่ะ <laughs> ค่ะตะขากล่อง
อู้ คำไง
อืม
อะไร
หมูกรอบเมื่อวานน้ำมันกระเด็นเนี่ย เกือบเป็นแผล
อ้าวไม่ก็กระเด็นใส่เสื้อ
อุ้ย โอ้ยได้ซักอีกแล้วเสือ
ก็เป็นอย่างนั้นถ้ากิน ก๋วยเตี๋ยว
อืม ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวต้องใส่เสื้อสีดำ
ใช่มาจุใช้สีน้ำเงิน เงินเข้ม
อือหือ
หืม พอต้องว้าวดอก
แซ่บหลายแม่
แซ่บเด้อ
อืม
อืม
กินอิ่มเรียบร้อยจ้า ก็ เก็บล้าง ไม่ไว้ให้อีพ่อจ้ะ ตามที่บอก ให้อีพ่อน้ำซุปอยู่นี่ อืม แซ่บแซ่บก็กินไป นี่ โอเค เฮ็ดหยัง
ไอ้ปั๊ม Ora come fetto.
อะไรอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ
Nej, men jag har ont sen innan.
มันเจ็บ ข้อเท้าเจ็บเหรอ
Ja.
เกือบหมด
เกือบหมดก็ได้ซื้อใหม่อีกสิ เอ้า คักนี่ ท้องฟ้า มืดเลย ดู ไปฟุตบอล ไปแล้ว